นิกเคอิเอเชียนะครับรายงานผลการวิเคราะห์ของบริษัทผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในจีนนะครับเปิดเผยให้เห็นว่า ความสามารถของจีนเนี่ยกำลังจะเข้าใกล้นะครับตามหลัง TSMC อีกเพียงแค่ประมาณ สาม ปีเท่านั้นก็จะไล่ทันแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้มีแต่ข่าวแย่ไปซะทั้งหมดนะครับพี่แบงค์จีนเนี่ยจริงๆก็ยังมีความหวังอยู่บ้างในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของชิปเซตนะฮะมีข่าวมาว่าวันที่
อืม
สิบ กันยายนนี้ครับพี่แบงค์หัวเว่ยเนี่ยจะออกมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่คือวันที่ เก้า นะครับ Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่หัวเว่ยบอกวันที่ สิบ เนี่ยก็มี สินค้าใหม่จะเปิดตัวเหมือนกันแต่จะเป็นอะไรเนี่ยยังไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ทั่วโลกก็บอกว่าจีนเนี่ยจริงๆก็ยังมีความสามารถนะในเรื่องของเทคโนโลยีครับเพราะว่าเรื่องของการผลิตชิปเซตนะครับจีนเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าล้าหลังเลยนะครับยิ่งพัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยทำให้กำลังจะตามหลังนะครับ TSMC ของไต้หวันเนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะตามเทคโนโลยีทันแล้วฮะข้อมูลของงานวิจัยนะครับจากบริษัทในญี่ปุ่นครับออกมาบอกว่าขีดความสามารถของการผลิตชิปในจีนนะครับโดยเฉพาะยิ่งจาก SMIC ครับตามหลังบริษัทผลิตชิปอย่างไต้หวันอย่าง TSMC คือเทคโนโลยีห่างกันเพียงแค่ประมาณ สาม ปีเท่านั้นครับโดยเขาวิเคราะห์จากชิปนะครับที่ผลิตให้กับหัวเว่ยนะครับใน สอง รุ่นก็คือ Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ในโทรศัพท์รุ่นล่าสุดของปีนี้ แล้วก็ชิปอีกรุ่นหนึ่งคือ Kirin เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับของหัวเว่ยในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเขาบอกว่าการที่สหรัฐเนี่ยสกัดกั้นนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีของจีนทำให้จีนมีแรงกดดันจำเป็นต้องพัฒนาความสามารถในการผลิตชิปของประเทศตัวเองให้รุดหน้ามากยิ่งขึ้นครับ นิกเคอิเอเชียนะครับรายงานผลการวิเคราะห์ของบริษัทผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในจีนนะครับเปิดเผยให้เห็นว่า ความสามารถของจีนเนี่ยกำลังจะเข้าใกล้นะครับตามหลัง TSMC อีกเพียงแค่ประมาณ สาม ปีเท่านั้นก็จะไล่ทันแล้วครับซึ่งชี้ให้เห็นถึงผลกระทบนะครับของจีนที่มีต่อจำกัดแม้ว่าสหรัฐจะพยายามหยุดยั้งจีนในการพัฒนาชิปล้ำสมัยก็ตามครับนักวิเคราะห์ของญี่ปุ่นนะครับออกมาบอกว่าเอาเครื่องมือถือเนี่ยมาแกะครับแล้วก็พบฮาร์ดแวร์ที่น่าสนใจนะครับจากหัวเว่ยเอ่อ Pura เจ็ดสิบ Pro ที่เปิดตัวในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับแล้วก็พบว่ามือถือของหัวเว่ยนะครับใช้ชิปเซตของ Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นเอ่อชิปเซตนะครับที่ออกแบบโดย HiSilicon ครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของหัวเว่ยแล้วก็ผลิตโดยบริษัท SMIC ของจีนครับซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่มีสำนักงานอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็ชิปในรุ่น เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ออกแบบโดยบริษัท HiSilicon นะครับแล้วก็ผลิตโดย SMIC เช่นกันครับเขาพบว่าตอนนี้นะครับความสามารถในการผลิตชิปเซตของจีนเนี่ยกำลังปรับตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กำลังจะใกล้เคียงกับ TSMC แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมา SMIC ครับอยู่ในบัญชีดำของสหรัฐนะครับ เอ่อเนื่องจากสหรัฐเนี่ยมีการจำกัดนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาทำให้บริษัทของจีนไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยได้แต่นั้นก็ตามนะครับ SMIC เนี่ยก็กำลังจะผลิตชิปนะครับแม้ว่าจะผลิตชิปขนาด เจ็ด นาโนเมตรไม่ได้แต่ก็เป็นผู้ผลิตชิป ห้า นาโนเมตรนะครับให้กับหัวเว่ยโดยนักวิเคราะห์นะครับก็บอกว่าในอนาคตครับมีโอกาสที่ SMIC เนี่ยจะสามารถผลิตชิปเซตที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นไปได้แล้วก็ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณาที่จะวิจัยนะครับแล้วก็ค้นคว้าหาวิธีในการผลิตชิป รุ่นที่ทันสมัยอยู่ครับสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยที่เปิดตัวออกมาในปีนี้นะครับพบว่ามีความสามารถนะครับฮาร์ดแวร์มีประสิทธิภาพก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าของสหรัฐอเมริกาเลยหรือว่าของเอ่อที่ TSMC ผลิตออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าตลาดในจีนนะครับยังคงมีพื้นที่ให้เติบโตแล้วก็เป็นแรงจูงใจให้ผู้ผลิตในประเทศครับจะเดินหน้าพัฒนาชิปเซ็ตต่อไปปัจจุบันนะครับชาวจีนเนี่ยซื้ออุปกรณ์การผลิตชิปทั่วโลกประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขของเกาหลีใต้และก็ไต้หวันประมาณสองเท่าเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าดูตามข้อมูลของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับก็บอกว่าจีนเนี่ยกำลังขยายขีดความสามารถในการผลิตจำนวนมากโดยมุ่งเน้นในอุปกรณ์นะครับที่ไม่ได้ถูกคว่ำบาตรหรือว่าถูกสหรัฐนะครับใช้มาตรการกีดกันทางการค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจจะส่งสัญญาณหดตัวชะลอตัวลงไปนะครับแต่ความคาดหวังเรื่องของเทคโนโลยีในประเทศเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นตัวจุดชนวนนะครับให้จีนค้นพบ S-curve ใหม่ๆหรือเปล่าหรือว่าจะสามารถผลิตอะไรมาทดแทนการส่งออกเดิมๆที่เป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าก็ตามครับพี่แบงค์
เรื่องนี้มันกลับไปที่เรื่องเดิมนั่นแหละ เหมือนกับตอนที่อเมริกาสู้กับสหภาพโซเวียตในสงครามเย็นใช่ไหม แข่งกันด้านด้านเทคโนโลยีทางอวกาศ แล้วก็เกิดเป็นอินทราเน็ต อินเทอร์เน็ต ส่งดาวเทียมกันออกไป พานีลอาร์มสตรองไปเหยียบดวงจันทร์ ช่วงนั้นเทคโนโลยีมันก็เกิดขึ้นเยอะมาก เพราะสองมหาอำนาจต้องแข่งกัน เพื่อที่จะไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ ตอนนี้มันก็คือสองมหาอำนาจใหม่นะ คู่แข่งคนใหม่ คราวนี้เปลี่ยนจากสหภาพโซเวียตเป็นจีน พอเขาแตกออกไอ้ global supply chain เป็น regional supply chain ออกมา จีนรู้แน่ๆว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำให้นำพาให้ประเทศเขาเศรษฐกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งยั่งยืนในระยะยาว ถูกกีดกันมากก็แปลว่ายิ่งต้องผลิตมาก ยิ่งต้อง research อาร์ แอนด์ ดี มากๆ อันนี้เราพอจะมีข้อมูลให้เห็นได้ว่าเออ SMIC กำลังตามมาแล้วนะ speed ของการลงทุนในจีนเนี่ยกำลังไล่เรียงมาแล้วนะ แต่จีนไม่ใช่เป็นประเทศที่เปิดเผยข้อมูลนี้อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นสำหรับผมมันเป็นหนึ่งใน unknown factor อะอยู่ดีๆนะ อยู่ดีๆจีนบอกมาบอกว่าอ้าวผลิตได้เท่ากับไต้หวันแล้วเรียบร้อยจบอ้าวถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าคือมันก็เหมือนกับอำนาจการผูกขาดทางด้านเทคโนโลยีนะกับนวัตกรรมขั้นสูงในพวกชิปไอ้ขนาดเล็กๆ ขนาดต่ำกว่า ห้า นาโนเมตรลงมาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันไม่ได้ผูกอยู่ที่อเมริกาไม่ได้ผูกที่ไต้หวัน กลายเป็นว่าจีนจะขึ้นมามีอำนาจการต่อรองสูงมากขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะผมคิดว่า game changer นั้นเกมสั้นๆที่จีนจะต้องเขาเรียกว่าต่อสู้กับเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวจากภาคอสังหาที่มีปัญหา เกมสั้นก็ยังต้องต่อสู้และก็ใช้นโยบายการเงินเลี้ยงต่อไป เกมยาวคือหาเทคโนโลยีขึ้นมา แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นกบที่ก้าวกระโดดก้าวข้าม แล้วมีเทคโนโลยีขั้นสูงอยู่ในมือ เพื่อดึงอำนาจการต่อรองนั้นกลับมาอยู่ในมือ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่จีนก็ต้องดำเนินต่อไป ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าจีนทำได้ไม่ได้ ก็มีหน้าที่ในการรอดูนะ อย่างระมัดระวัง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันมา บอกเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นคุณแบงค์ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราเชียร์ว่าจีนเนี่ยมีเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ในมือ แล้วพร้อมที่จะแข่งอเมริกาได้แน่ๆ อย่างนั้นเราก็ซื้อวันนี้ไปสิก็ซื้อดักเอาก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมคือมันต้องเห็น pattern อะเวลาหุ้นมันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นวันเดียวแล้วเลิกเนี่ยมันจะค่อยเห็นเห็นเป็นเทรนด์ถ้าเป็นเทรนด์ชัดเจน เทรนด์นั้นค่อนข้างแข็งแรงแล้วเรามีข้อมูลเช็คแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นะเมื่อนั้นซื้อก็ยังไม่สายไปนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน